สวัสดีครับ ผมนายธงชัย นุชรักษานะครับ รหัส หกหกสองหนึ่งหนึ่งหกห้าศูนย์สี่หนึ่ง นี่จะมา sight reading note นะครับผม เป็นโน้ตของเพื่อนที่ผมได้มานะครับนะเราจะมาตบมือตามส่วนโน้ตกันนะครับผมอ่ะข้อแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E and อ่ะข้อแรกนะครับ ข้อสองนะครับผมก็จะเป็น Three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E and a อ่ะต่อมาข้อสามนะครับผมก็จะเป็น Three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E and a อ่ะข้อสี่นะครับ ข้อสี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E and อ่ะต่อมาข้อห้านะครับผมนะ ข้อห้าก็จะเป็น Three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E and อ่าผมข้อหกนะครับ ก็จะเป็น Three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E and อ่าประมาณนี้นะครับ ข้อเจ็ดนะครับผมข้อเจ็ดข้อเจ็ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ Three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E and อ่า นี่ข้อเจ็ดต่อมาเป็นข้อแปดนะครับผม ข้อแปดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E and a อ่า นี่นะครับผม ข้อเก้านะครับผม ข้อเก้าอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E and อ่ะประมาณนี้นะครับผม ต่อมาข้อสิบนะครับผมนะ ข้อสุดท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Three E and a four E and a one E and a two E and a three E and a four E and a อ่ะประมาณนี้นะครับผม ก็เท่านี้ครับสำหรับ Sight Reading Note นะครับผมของเพื่อนในชั้นเรียนนะครับ ขอบคุณครับ